สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม ก็วันนี้มาให้เห็นบรรยากาศการเดินทางในเมืองจีนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นข้าวกล่องที่ซื้อจากร้านประมาณเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะเขาก็จะมีข้าว บางร้านเนี่ย เซเว่นบางเมืองเนี่ยเขาจะมีข้าวแกงขายเป็นเวลาด้วยนะครับอันนี้เป็นข้าวกล่องนะครับก็เป็นข้าวนะครับ มีไก่นะครับมีผัดผักอันนี้อยู่ที่เมือง เฉิงตูนะครับมณฑลซื่อชวนนะฮะ ซื่อชวนหรือของเราจะคุ้นชินกับ ชื่อเสฉวนนะครับ นี่ครับก็เวฟมาเรียบร้อยนะฮะ ราคาสิบสามหยวนก็ไม่ไม่ถูกเท่าไหร่ก็ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะฮะ สิบสามหยวนแปดสิบนะฮะ นี่ครับควันฉุยเลยนะครับร้อนน่าทานมากครับ ก็เป็นข้าวโรยงาข้าวเป็นลักษณะแบบข้าวแถวนี้จะเป็นข้าวเม็ดป้อมนะครับแล้วก็ประมาณเหมือนกับข้าวญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีผัด ถั่วนะครับ ถั่วแล้วก็มีหมู มีไก่ไก่ปรุงรสนี่ไก่มาขาหนึ่งเลยนะฮะ ก็ ถ้าเทียบกับว่าไก่ไปกินกับ ร้าน ไอขึ้นกล้องแล้วครับ ไออย่างร้านพวก เค เอฟ ซี หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็อันนี้จะถูกกว่าหน่อยนะครับ แบบทานกับข้าวนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูครับ ว่ารสชาติจะเป็นไง อืมอร่อยมากครับอร่อย แล้วก็อันนี้มีผัก เอ๊ะนี่มันเป็นสาหร่ายนะ คล้ายๆพวกสาหร่ายวากาเมะของญี่ปุ่นเนี่ยซอยมา อืมเป็นสาหร่ายนะครับแครอทนะฮะ ผัดผักมา นี้ผมมีฟังก์ชันเสริมพิเศษนะครับ นี่เป็น กาน่าฉ่ายนะฮะ กาน่าฉ่ายถ้าภาษาแต้จิ๋วเรียกกาน่าฉ่ายผมไม่รู้ภาษาจีนกลางเรียกอะไรนะอันนี้ ก็มันเป็นแบบถ้วยนะครับนะฮะก็เลยซื้อมาเสริมทานด้วย ตอนแรกว่าจะทานกับข้าวต้มแต่ว่าเปลี่ยนใจกินกับข้าวดีกว่าคลุกข้าวสวยร้อนๆนะครับ สวยร้อนหรือเรียกไปฟ่านนะครับข้าวขาว นี่ครับ ก็บางทีเราเดินทางอย่างเงี้ยเราแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แวะพวกคาฟูเงี้ยเจเลอร์ฝูนะฮะภาษาจีนเรียกอย่างนั้นนะครับหรือว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตตามเมืองต่างๆนะครับหาของแปลกๆทาน อืมอร่อยมากครับ กาน่าฉ่ายกับเนี้ยเข้ากันสุดๆเลยฮะ อืม ถั่วเนี่ยเป็นลักษณะคนจีนชอบทานถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวดองเนี่ยจะมีเยอะผมเขาเดี๋ยวลองดูว่านี่เป็นแบบดองป่ะอันนี้ผัดกับหมูมา เป็นแบบ กึ่งดองนิดๆนะฮะ ผัดกับหมู อืมใช้ได้ครับมื้อนี้ ก็เป็นเกร็ดการเดินทางนะครับหาข้อมูลการเดินทางเที่ยวเมืองจีนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม